ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพูดูไพ่หรือชมพูดูทาโร่นะคะ ในวันนี้ชมพูก็จะมีpick a card ให้ทุกคนได้เล่นกัน กับหัวข้อที่มีชื่อว่า เขาชอบคุณไหมนะคะ หรือคนที่คุณชอบเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ก็มีหน้าไพ่มาให้ทุกคนได้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะทำสมาธิให้ดีๆนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มคำทำนายกันนะคะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่คุณชอบเขาชอบคุณไหมนะคะ ดูเหมือนกับว่าคนที่เลือกกองที่1นะคะ คนที่คุณชอบเนี่ยเขาเพิ่งจะจบจากบางสิ่งบางอย่างมา ในบางคนอาจจะเพิ่งเลิกรากับคนรักมาก็ได้นะคะ ตัวของเขานะคะ อาจจะเลิกราหรือว่าเพิ่งผ่านความเจ็บปวด ผ่านความเสียใจมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นี่ก็คือไพ่ใต้สำรับนะคะ ของคนที่เลือกกองที่1เนาะดูเหมือนว่าคนที่คุณชอบนะคะ เขาก็ไม่ได้ชอบคุณแค่คนเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ด้วยความที่เขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ มีประสบการณ์มาเยอะ ตอนนี้เขาก็เลยคิดที่จะเหมือนยังไม่ได้จริงจังกับความรักสักเท่าไหร่อะค่ะ เขามีคนคุยหลายคนนะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ มีตัวเลือกเข้ามาให้เขาเนี่ยได้เลือกสรรหลายคนเลย ซึ่งก็หนึ่งในนั้นก็มีคุณอยู่ด้วยนะคะ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครเลยนะคะ คุยเล่นๆหวานเสน่ห์ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ บุคลิกของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความอดทน มีความเก่ง ในบางคนเนี่ยหน้าคมก็ได้นะคะ ผิวสีแทนหน้าคม หรือบางคนมีความอวบอ้วนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะรักใครรักจริงเลย นะคะ ถ้าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะชอบคุณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็บอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาชอบคุณเนี่ย เราให้ที่ 30% นะคะ คนคนนี้ชอบคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะต้องโปรยเสน่ห์เขานิดนึง อาจจะมีแบบความเล่นตัวบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ในอนาคตมันหมายถึงการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าดูจากหน้าไพ่รวมตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่ อย่างที่บอกว่าเขามีความผิดหวังในเรื่องของความรัก อาจจะเพิ่งเลิกลามา หรือว่าในอดีตเจอประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อน นะคะ ตัวเขาก็เลยเหมือนกับยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครนะคะ คุยไปทั่วคุยไปเรื่อยหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยได้เหมือนกัน คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ปากหวานพูดดีคารมดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือแบ่งปัน ผู้อื่นนะคะ ก็อันนี้ก็คือลักษณะของคนที่ คุณถามนะคะ ว่าเขาชอบคุณไหมนะคะ ในตอนนี้เขายังไม่ได้จริงจังกับใคร รวมถึงตัวคุณด้วยนะ แต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะคะ คุณกับเขาอาจจะได้พัฒนากันไปได้อีกขั้นหนึ่งในอนาคตนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่เลือกกองที่1ค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า คนที่คุณแอบชอบ เขาชอบคุณไหมนะคะ ดูเหมือนกับว่าคนกองที่2นะคะ คนที่คุณชอบเขาก็มีความสนใจในตัวคุณอยู่ ก็คือมีความชอบคุณ แต่ว่า เขาอาจจะไม่กล้าแสดงออกก็ได้นะคะ หรือว่ากลัวว่าตัวเองจะผิดหวัง กลัวว่าตัวเองจะ กลัวว่าถ้าเกิดว่า ในบางท่านเนี่ย คนที่เลือกกองที่2 คือตัวเขาอะ ชอบคุณแล้วคุณก็ชอบเขาด้วยไง แต่ว่าตัวเขาก็ไม่รู้ว่าคุณอะชอบเขานะคะ ถ้าเกิดเขารู้เขาอาจจะเดินรุกจีบก็ได้ นะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าตอนนี้เขามีหลายอย่างที่เรื่องที่ให้ต้องจัดการนิดหน่อยนะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขา อาจจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องการงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาก็ชอบคุณนะคะ คนที่เลือกกองที่2 เขามีความชอบคุณ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เขามีหลายสิ่งที่ให้ต้องจัดการนะคะ ก็เลย โฟกัสกับสิ่งนั้นมากกว่าที่จะโฟกัสเรื่องของความรัก แล้วก็ตัวเขาคนนี้นะคะ ก็จะมีความ ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แต่พอเรื่องของความรักเนี่ย เขากลับมีความ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้ว แล้วก็ มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ไม่ก็ตอนนี้ที่เป็นไปได้ว่าที่เขาอาจจะยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักอะค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอะอยากจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากกว่านี้ก่อน เขาชอบคุณแหละนะคะ แต่ว่าเขาก็ขอโฟกัสในสิ่งที่ สิ่งที่มันมากกว่าความรักก่อน นั่นก็คืออาจจะเรื่องของการงานการเงินนะคะ เขาอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จก่อน แล้วก็ค่อยมาจริงจัง หรือว่าค่อยมาลุยเรื่องความรักทีเดียวนะคะ ก็ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะชอบคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์ เราให้ 50% นะคะ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกไปนะคะ ย้ำหลายครั้งมากว่าเขามีภาระหรือว่าหน้าที่หรือมีสิ่งที่ให้ต้องจัดการนะคะ เยอะมากๆนะคะ ตัวเขาก็เลยเหมือนกับโฟกัสกับความสำเร็จของตัวเองมากกว่านะคะ คนคนนี้นะคะ และนี่ก็คือพลังงานของคนที่เลือกกองที่2นะคะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าคนที่คุณชอบเขาชอบคุณไหมนะคะ ถ้าถามว่าคนที่คุณชอบเขาชอบคุณไหมนะคะ บอกเลยว่าเขาชอบคุณนะคะ แล้วก็บางพลังงานที่ขึ้นนะคะ หมายความว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วอะนะคะ หรือว่าเป็นคนคุยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในอนาคตนะคะอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นที่คบหาจริงจังกันเลย ในอดีตของคนคนนี้นะคะ อาจจะพบเจอกับความผิดหวังเสียใจนะคะ ถูกทรยศหักหลัง ถูกบอกเลิก หรือว่าที่แรงกว่านั้นคือมีปัญหาของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีแผลใจเยอะ แล้วก็มีอดีตที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาพร้อมที่จะไปต่อข้างหน้าแล้ว พร้อมที่จะไปต่อคุณแล้ว คือเขาเอาอดีตที่มันไม่ดีอะค่ะมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตของเขานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อเอาสิ่งนั้นน่ะมาเป็นบทเรียนให้กับความสัมพันธ์ในครั้งถัดไปได้นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้คุณกับเขาคุยกันแล้ว แล้วถามว่าในอนาคตเขาจะขอเป็นแฟนไหม ตอบได้เลยนะคะว่าเขาขอเป็นแฟนคุณ 100% เลย แล้วถ้าถามว่าถ้าแอบชอบอยู่เนี่ยเขาชอบคุณกลับไหม ก็เป็นไปได้ว่าเขาอะชอบคุณนะคะ แล้วก็ในเร็วๆนี้นะคะ ตัวเขาอาจจะมีการเข้ามาพูดคุยกับคุณ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยแอบชอบเพื่อนสนิท ถ้าถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ไหมคะที่เพื่อนจะชอบเรา ในกรณีที่เราก็รู้สึกเอะใจบ้างนะว่า เอ๊ะ คนนี้เหมือนแบบจะรู้สึกกับเราด้วยนะคะ ก็ตีไปได้เลยนะคะว่าเขาชอบคุณ ตัวของเขาคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านอะไรมานะคะ แต่เขาก็พร้อมที่จะทิ้งมันไว้ข้างหลัง แล้วก็พร้อมที่จะลุยหน้าต่อกับคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นความสัมพันธ์แอบชอบไม่ได้คุยกันอะไรเลยนะคะ แอบชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณชอบเขา เขารู้ แล้วเขาก็ชอบคุณด้วย เปอร์เซ็นต์เราตีให้ 90% เลย ในอนาคตเขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณน่ะอย่างแน่นอนนะคะ คนที่เลือกกองที่3 ก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้สมหวังในความรักที่ดี ปรารถนาอะไรไว้ในสิ่งที่ดีก็ขอให้ได้ดังที่ใจปรารถนานะคะ คนที่เลือกกองที่3 สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ